แมงมุมหลายตัวนั้นกันเอ็นมันตรงตาเลือตน มันเรือตาเรือตนไหลลงจากบนลังกา แม่เงินไปขึ้นฟ้าล่างงันมาเดินตานึกว้าว สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะอ่ามาแกะอะไรดีนะ
อันนี้คืออะไรอะลูก
อ่า
มันเป็นของเล่นอะไรเนี่ย ของเล่นตัวแมลงหรือเปล่าลูก
ใจแมลง
มันคือตัวแมลง มีหลายตัวเลยนะเนี่ย
ใจ เรามาแกะกันเลย
อ่า น้องน่ารักแกะได้ไหมลูก
ได้ดิ
โอ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ฉีกงั้นเลยเหรอ
จีอย่างนั้นเลย
โอ้ นี่ไม่พิถีพิถันเลยนะเนี่ย โอ้ อย่างนี้เลยอ่ะ
คือ
แกะดิ เอามีแม็กเลยนะลูก ป้าป้าแกะแม็กให้ นี่มันมีแม็กตรงนี้ด้วย เดี๋ยวป้าแกะแม็กให้ก่อน อ่า ตรงนั้นมีไหมลูก มีแม็กไหม โอเค ลองแกะดูซิมีตัวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย
แมงมุม
อ๋อ มีแมงมุมเหรอ อ๋อ มีแมงมุม นั่นตัวอะไรลูก ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย ผีเสื้อหรือเปล่าลูก
ปี
ผีเสื้อ เอาเอาใส่นิ้ว ตัวนั้นเอาใส่นิ้วลูก อ๋อ ลองดูตัวอื่นที่มีอีกแล้ว
มีอีก
อ่า แมงมุมใช่ไหม โอ้ เทเลยเหรอ นี่ต้นไม้เหรอลูก
นี่ไง
นี่ต้นไม้ตัวอะไรนี่ลูก
ตัวที่มันเกาะปะป๊า
อ๋อ วันนั้นที่เราเจอที่หน้าบ้านเราใช่ไหมลูก
ใช่แมลงตำเก้า
อ๋อ ตั๊กแตนตำข้าว อ่า แล้วตัวอะไรอีก
และอันนี้ก็เป็นแมลงเจอ
อันนี้ตั๊กแตนลูก
นี่เป็นตั๊กแตนตำเก้าว่ายน้ำ
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ นี่ตั๊กแตนปลาทังก้าลูก
ไม่นี่มันเป็นตั๊กแตนว่ายน้ำไง
ตั๊กแตนปลาทังก้า แล้วตัวอะไรอีก
แต่ว่านี่อะไรอ่ะ
นี่อะไรตัวอะไรเลย คือเหมือนผึ้งเนี่ย
ตัว
ผึ้งยักษ์เปล่าผึ้งหลวงมันเลยลูก
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตัวนี้ผึ้งหลวง
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อัน อันเนี้ยลูก อันนี้ตัวอะไรรักรู้เปล่าตัวอะไร
ไม่อะ
อันนี้คือด้วงลูก
ด้วง
ด้วงกวาง
แต่ว่านี่
ด้วงมะพร้าวลูก
นี่เป็นแมลงเต่าตอง
ไหน ไหน ตัวนี้เหรอ
ใช่แมลงเต่าตอง
แมลงเต่าทองใช่ไหม
จะ
อืม แล้วมีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย
มีนี่นี่ไง
อันนั้นผีเสื้อไงลูกที่ที่ได้มาเมื่อกี้
นี่นี่ด้วย
ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย เออ นี่ใครรู้บอกบอกทีนะครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
รักเจอภูเขานี่ไง
ภูเขา
นี่ไง
ท่อนไม้ลูก ต่อไม้ อันนี้ต่อไม้
ตัวนี้อะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรลูก จิ้งหรีดลูก อันนี้จิ้งหรีดอ่า
จิ้งหรีด
เอาใส่นิ้วได้นะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองมาเล่นกันนะ
แล้วก็อันนี้ด้วย
อืม ลองมาเล่นกันดู ลองใส่นิ้วดูลูก ได้ไหม ลองใส่นิ้วดูสิ
ได้ ป๊าป๊า
โอ้น้องน่ารักป๊าป๊ารู้แล้วเนี่ยมันคือตัวอะไรแมลงปอนี่เองที่เมื่อกี้ที่เราถามเขาว่านี่มันมีนี่ไงมีหางมีอะไรไง
ด้วย
เออไอพวกนี้มันใส่ใส่นิ้วได้ด้วยใช่ไหม
มันตัก จะ
โอ้ลองใส่ให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิลูก
นี่ไง
เหมือนเรามี control แมลงใช่ไหมครับ
จ้ะ
เฮ้ยอุ้ยเต็มเลยอ่ะ
เต็มมาก
เฮ้ยตัวนี้เพียบเลยอ่ะ เอ๊ะ <laughs> น่ารักนิ้วแมลง แมลงเพียบเลย ไอ้น้องน่ารักกลัวแมลงไหม
ไม่อะ
ไม่กลัวเลยเหรอครับ
ไม่
ป๊าป๊าว่าตอนแรกวันนั้นที่เราที่เจอที่หน้าบ้านน่ารักตัวตัวนี้ไม่ใช่เหรอกลัวตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่อะ
ที่มันเกาะหลังป๊าป๊าไง
ใจมันเกาะลังตรงเนี้ย
เออใช่ไหมเกาะหลังป๊าป๊าแล้วก็ป๊าป๊าให้น้องน่ารักมาดูแล้วน้องน่ารักกลัวไง
ใช่ ตอนแรกมัน
ตั๊กแตนตำข้าวอ่ะ
ก็รัก ถ้ารักไปใกล้ๆเดี๋ยวมันจะบินมาตรงตรงนี้อ่ะ
ใช่กลัวมันบินไปจับรักเองใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เพราะว่าวันนั้นกว่าป๊าป๊าจะออกมันก็นานอยู่นะเนี่ย นี่มันเป็นมันเป็นตัวอย่างแมลงอ่ะ ซึ่งธรรมชาติอ่ะไม่รู้ว่ารักเคยเห็นอะไรตัวอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยเคยเห็นอะไรตัวจริงบ้าง
รัก
ตัวจริงเคยเห็นไหมเต่าทองเคยเห็น
ดาวทองแล้วก็แมงมุม
อ๋อเหรอตัวจริงเคยเห็นใช่ไหม
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ เอา
แล้วน้องไปเห็นตัวนี้ที่
ตัวนี้แล้วก็ตัว
น้องน่ารักไปเห็นตัวนี้ที่ไหน
ไม่เห็นนะ
ยังไม่เคยเห็นแสดงว่าไม่เคยเห็นนะสิใช่ไหมอันนี้เคยเห็นใช่ไหมอ่ะแยกตัวไหนเคยเห็นบ้าง
รัก รัก รักก็เห็นแมงมุมด้วย
อ่าอ่าเคยเห็นมาอยู่ฝั่งนี้อันนี้เคยเห็นใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เคยเห็นไหมครับ
เห็น
เคยเห็นใช่ไหมแล้วตัวไหนเคยเห็นอีก
ตัวนี้
อ่าเคยเห็นแยกไปอยู่ฝั่งที่เคยเห็นครับ ตัวไหนอีก
ตัวนี้
อ่าแมงปอก็เคยเห็นใช่ไหมครับ
ใช่
ผีเสื้อล่ะครับ
ตัวนี้
อ่าตัวนั้นด้วยใช่ไหมตัวนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนผึ้งแมลงวันเนี่ยแมลงวัน
ใช่
ตัวนี้แมลงวัน
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ก็เคยเห็นแล้วอ๋อผีเสื้อ
ใช่
ผีเสื้อรักก็เคยเห็นตัวนี้เคยเห็นไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นใช่ไหมอยู่นี่นะ
ไม่
รักไม่เคยเห็นนี่ตัวเนี้ย ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เคยเห็นไหม
ก็เอ็น
จิ้งหรีดอ่ะจิ้งหรีดรักไม่เคยเห็นนะ
ก็เอ็น
เคยเห็นที่ไหนล่ะ
ก็เอ็นที่ไปหาปู่กับย่า
อ๋อที่ที่สวนปู่กับย่าใช่ไหมมีจิ้งหรีดด้วยเหรอ
ใช่ จะวางตรงนี้
อ๋อ อ่าแล้วตัวนี้ล่ะเคยเห็นไหมครับ
อืมก็เอ็นจ้ะ
หืม
ก็เอ็น
อันนี้คือตัวอะไรตัวผึ้ง
บึ้งก็เอ็น
อ่าผึ้งเคยเห็นใช่ไหม
ก็เอ็น
อ่าแต่
ตอนที่ป้าปาไปเจอด้วยนะ
อ๋อแต่ตัวนี้ไม่เคยเห็นเนาะสองตัวไม่เคยเห็นก็มีตั๊กแตนปาทังก้า
และ ตัวนี้ก็เอ็นด้วย
อืมรักไม่เคยเห็นตั๊กแตนปาทังก้า
แล้วก็เอ็นตัวนี้
เนี่ยรักไม่เคยเห็นตั๊กแตนปาทังก้ากับไอตัวด้วง
อัน อันนี้ก็ไม่
ไม่เคยเห็นตัวด้วงรักไม่เคยเห็นไว้ป้าป้าพาไปดูนะตัวด้วงอ่ะแถวสวนปู่มีเยอะเลยนะตัวด้วงอ่ะ
จะ
ด้วงกว่าง
รักประตูแล้วไม่มีเลยนะ
อ่าไว้ไปดูไอ้ช่วงไอ้เนี่ยครับลูกช่วงนี้มันกำลังออกเลยนะเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูนะครับ
โอเค
อืม
มีต้นไม้
ต้นไม้ด้วย
อืม ต้นไม้อีกอันหนึ่ง
อะไรนะ ต้นไม้อันหนึ่งอันนี้ต่อไม้
ต่อไม้
อ่า
ต่อไม้เอาไว้ฟังตรง
อย่างเยอะเลยอะ
อ่ามีเยอะมาก
อืม ทั้งหมดนี่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับเนี่ย
ตัวนี้และก็ตัวนี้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 
โอ้โห
ชอบตังหมดเลย
ชอบทั้งหมดเลยเหรอ
ใจ
โอ้โหชอบทั้งหมดเลย แสดงว่าน้องน่ารักชอบแมลง
จอแมลงแมงมุม
อืม ที่ซื้อมานี่คือชอบเนาะ
รักเกยเอ็นแมงมุมอ่ะ
อืม
รักเกยเอ็นแมงมุมด้วย
น้องน่ารักเคยเห็นแมงมุมที่ไหนครับ
ที่อา
ที่
ตัวรักอะ
ฮะที่สวนรักคือสวนปู่เปล่าใช่ไหมที่สวนปู่
ตัวรักอะตัวรัก
อ๋อสวนรัก
รักก็เอ็นแมลงดาวตองด้วย
อืมที่ไหนที่ไหน
ที่บ้านบูกับจ้า
อ่าฮะ
แล้วก็มี
มีไหน
รักเอ็นตัวนี้
ผึ้งแต่มันไม่ได้ตัวจริงมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะลูกมันจะตัวเล็กนิดเดียวเองตัวจริงอ่ะแต่นี่เขาจำลองมาเฉยๆครับ ให้เราเรียนรู้ว่าอันนี้คือแมลงมันจะมีลักษณะแบบนี้
ตัวนี้รักมองไม่เห็น
อือหือ เขาจำลองให้ดูเฉยๆว่ามันมีลักษณะแบบนี้
รักรูตัวนี้ด้วยรักรูรักเอ็นตัวนี้ด้วย
อ่าฮะได้
ป่ะรักเอ็นตัวนี้ด้วยมันกรอบป๊า
ได้ครับ
มันตำก้าวด้วย
ได้ครับเดี๋ยวไว้ป๊าป๊าพาไปพิพิธภัณฑ์แมลงนะน้องน่ารักจะได้เห็นตัวจริงนะครับ
รักเอ็นแล้วรักเอ็นตัว
และส่วนตัวนี้ล่ะ
ก็เอ็น
เราเห็นเคยเห็นจิ้งหรีด
มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงบ้านอะไรนะ
บ้านไหน บ้านปู่กับย่า
อืมบ้านไก่ก็ไม่รู้บ้านป้าใหม่
เออบ้านป้าไหมเหรอ
อันนี้รักเคยเอ็นมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงต้นไม้มันต้นอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
<laughs> อื ม ได้ ได้ได้ อันนี้คือมันเป็นเขาจำลองมาเฉยๆนะว่าให้ให้ดูรูปแบบของแมลงมันเป็นลักษณะแบบนี้ ไว้อย่างไงวันหลังป๊าป๊าพาน่ารักไปดูแมลงตัวจริงดีกว่านะลูกนะ
โอเคครับ
อืมแมลงตัวจริงนะ
และ ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าปากรักไปดูแมงมุมตัวนี้หน่อยนะ
ได้ครับเดี๋ยววันไงเดี๋ยววันหลังพาไปนะครับโอเคนะครับ
โอเคครับ
วันนี้แค่นี้ก่อนนะคร
โอัเคบ๊ายบาย
บ แล้วเจอกันใหม่นะครั
ครับ
บสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
แล้วก็เห็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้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  กดแชร์ กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย